สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าบรรยากาศยามเช้าเด้อจ้า มาถึงแล้วเด้อ
สบายดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้อง
เข้าป่าหาหน่อไม้
หาแม่มอนหาหน่อไม้ก่อนหาเถื่อได้หลายให้เราเอาเมื่อกินนำ
ไปหาหน่อไม้ไล่มาแกงพี่น้อง
อืมได้หลายก็เอาเมื่อ บ่ได้ก็กินซ้ำนี่แหละ
เออบ่ได้ก็กินหาพอได้แกงนี่แหละยากถือบ่อยากถือเมื่อดอก ยาก
ไม่ไล่ได้
เมื่อก็ได้
ไม่ไล่ได้บ่อยากซื้อเมื่อบ่
เออคันมันได้หลายก็ถือหั้นแหละคันได้หลายอีหลีก็สิถืออยู่
บ่ต้องเลยบ่ต้องเลยออกมาอยู่หั่นล่ะ
ต้มเอา บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง
บรรยากาศดี
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไรมาแกง กินตอนเที่ยง มันก็บายบายเพอเราจังสิได้เมื่อ หาหน่อไม้ไรมากินก่อน
บายให้ไอ้เพชรเราไปเลือกอันนั้นก่อนเขาบ้านผู้ใหญ่บ้านเขาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกันมัน
มื้อนี้ได้
อืมไปช่วงบ่ายแล้วก็ออกไปเลย
เออ มดบ่มันกินฮะ
แล้วก็เรือ
กินหัวหารมดติ
อืม
เอ้ยเพิ่นอยากออกมา ออกมาไม่ได้เท้าแดงน้อย คนอยู่ในสวนพี่น้อง ออกแล้วหากัดคนนะ มาพี่สัมผัสมาหากัดคน เลี้ยงลำบากแล้วหมาใจหาย
มันบอกกัด มันบอก
นี่ก็เขามาป่าไม้เด้อเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
เฮ็ดหยังนะ
พี่น้องว่าคนเล่นขี่นี่พี่น้องว่าพี่บ้าหรือคนดีพี่น้องเล่นขี้ง่อยขี้คุ้ยนี่พี่น้อง
พี่บ้าเท่านั้นนะคนเล่นขี่
พี่บ้าแม่นว่าแม่ เออคน
คนเล่นขี่ไม่ใช่คนพี่บ้าคนดีเพื่อจะไปเล่นขี่
<laughs> แต่ก็ว่าจังสั่นแหละแม่เอ้ยเออ
เออ มาหาหน่อไม้เด้อตาปูเอ้ย
อืม
ลูกหลานมาหาหน่อไม้เขาอยู่เขากินเด้อ หาหน่อไม้หาหน่อไม้ มีอยู่บ่ล่ะ
ไม่น้ำไม่ก็หาไปแล้ว
แหนงเนืองมันก็หักเอาพอดีแกงนะ
อืม นี่ปานนั้นเอามา
เห็นบ่ฮะ
เอาเก็บอย่างเดียว
เออ
เป็นคนหา
มา
เอามีดมันซื้อเอา
อืม เออ นี่เด้นี่เด้ นี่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  นี่นี่หน่อไม้นี่ นี่ ปาดเอาเลย
อืม
นี่ เออ เออหน่อพี่น้อง ไปซ้ำหน่อมาก่อน อืม เดี๋ยวหักอันนี้ก่อน แหนงกระดันบ่อัน บ่เอาดอก ส่วนตะปูเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ อยู่น้ำเพลินนี่แหละน้องมนก็ได้หักสมหักษา ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง อาหารน้ำไม้เด้อตะปูเด้ออย่าหายากลูกหลานเด้อ หาน้ำไม้เมื่อแกง มา นี่เออหน่อขาวพี่น้อง
มันออกไอ้เนี่ยมัน
อืม
ในป่านี่
อืม เห็นเห็ดก็แค่นี้เนาะจะได้เห็ดเด้เห็ดปวกบอกว่าแถวนี้ ได้เห็ดปวกจังหมูหนึ่งเลยโว้ยคักเลย ไปพี่น้องเลาะป่านกันพี่น้องหาหน่อไม้ หาหน่อไม้เมื่อแกง มุกทหารกับพ้นตก ผู้สิตกอยู่ทุกมื้อ มาน้ำเต็มเบิด หาเห็ดนำเด้อพี่น้องหาว่าเห็นเห็ด
โอ้ยแม่เอ้ย
เห็นว่าเห็ดออก
จับทำไม
นี่หน่อไม้ ยาวเลยตัวนี้เนาะ
ผม
เออยาวเลย ถอดมา อ้ายุงลายอยู่เลย ยุงลายลายพี่น้อง
กินก็ต้องมีโง่นะ
โอ้หนอพ่นซ้ำเนาะนะ อืม ยุงหลายยุงหลาย ฝนตกซ้ำแห้งยุงหลายแล้ว ยุงแห้งออก หนอพ่นหนอขาวพี่น้อง อ้าแต่แกงนี่แสบบ้านจ่วยๆเลยอะไรแบบนี้ มา ป้า น่ะขักอะไรพี่น้อง
โอ้ย
เห็นบ่เห็นนี่แล้วบ่ ไกลเห็นเนาะเห็นจะเอายากได้เลยเถอะหัน อืม อืม ทำไมไรแกงสดสด หลายบ่
สองอัน
เออ ซับเอา เออผุนตัวน่ะ ตัวผุน หนอมันตัวน่ะผุนก็ผุน นั่นสุดนะ เออ คัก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 
เรากำลังออก
อืม แถวนี้ออกไว้เนาะหน่อไม้เนาะเออ
โดฝนมันตก
มาพวมหันยังพันออก มาวันนี้เพราะว่าออกเลย
ฝนตกเนาะ
เออ
ไป
ไปพี่น้อง ทรงสิมีเห็ดแถวๆนี้เนาะเพราะว่าบ่เห็นเห็ดออก
บ่มีบ่มี
เออ น่าสิมีเห็ดผึ่งเห็ดหยังนะแถวป่า
ออกก็ออกน้ำดอกค่ะออก
สร้างบ่บ่ออกเนาะเห็ดแถวนี้เห็ดปวกแถวโพนแถวหยังน่าสิมีแหละ เห็นบ่ ก็ออกก็บ่ออกแล้วน้ำใหม่ก็ได้ อืม มันก็ออกแล้วมันออกก็บ่ทันออกมันก็บ่ทันออก ไปเมื่อพี่น้องบัดนี้ เคยได้แกงจักถ้วยพอดีแซ่บนะ แกงได้ก็บ่แซ่บน้ำไม้
อืมแกงกระถุงหนึ่ง
แกงจักถ้วยพอดีเขากินหมดโลดนะ พอดีสำนะ แซ่บ แกงได้กินเบิดเสียดาย
มาฮอดแล้วเฮ็ดได้บัดนี้
มาหอดแล้วก็อบให้มันแห้งปานบ่อยากแห้งปานใด
มันเหม็นเนาะ
มันบ่อยากแห้งเผื่อมันสิเมื่อยันมันวันยันมินเผื่อหอดเฮือน
อบเอา
อบเอา
เอาเจ้
แปะแปะซ่อนฉันก็เลิศแม่อืม
คันอบจนสุกนี่ก็กินกับข้าวได้อยู่นี่เนาะคันว่า
ได้นะ
เอาอบนี่มันมันสุกเลยนี่
เออ
เอาใส่อันนั้นอีกเอาใส่สั้นซองบัดนี้
พอบ่สำนี่
พอแล้วใส่ยังไรละอืม อบเอาขยันอบเอาเออ
นี่บ่
ใส่อีกบัดนี้
โอ้ความหมายลูกสาวเพิ่นอยากให้เฮ็ดสองชั้นมันยังคุ้มเนาะ
เสียงมัน อืม
สองสาม
เออมันได้ลูกไปอย่างนั้นลูกไม่มีความเป็น
เสียงแมงวันเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยติดแมงวันนำมันมาคักมาแน่ อืม
มักจะได้กินปลานะ
เห็น เอออืม
อ่า
เสร็จเลยมึงบัดนี่พี่น้อง
พอดีมัน มันแดดนะกว่าบ่นี่ฮะแต่ก็สิตากน้ำแน่
อืม อืม
บ๊ายบายเพื่อนสิเมื่อปลาสิแห้งก็พ่อบ่สำ
อืมพอเที่ยวอบเปลี่ยนเนาะอืม
เอาอีกเนาะ
เอาลงไปมัน
ได้
เอาลงให้จำตีละฝาน่ะเออหมุนบัดนี่
ได้แล้วเนาะ นี่ หมุนทางไหน
หมุนเบิดทั้งอันนะฮะ
หมุนหมดนี้
หมุนตัวสีอันนั่นแหละหมุนเบิ่งดูค่ะ
หมุนหอดสายเหล็กไหน
หมุน
ปล่อยหมุนไว้ให้แล้ว
เออ
ฮะ
ผมตั้งไว้ให้แล้วมิเตอร์แมนสีฟ้าเราเอา
เอาเฮ็ดหยังต่อบัดนี้แม่
บอกมาไหมเด้อพี่น้องเด้อ บอกมาไหมสิแกงข้าวเบื่อก็มาแล้วบ่
มาแล้วมาเข่าแล้วเด้ ต้มน้ำไม้สุกก่อน
บอกมาไหม แกงสำนีแล้วบ่ต้องแกงหลายดอกพี่แซ่บเลยสำนีหานั่นหานี่มาใส่
หายังไรหาตัดอันเป็นล้านนั่นถ้าสิมีหยังหรือบ่
ไปหาซื้อข้าวแกงมาใส่
เครื่องแกงนี่หายากถ้าบ่ออกตลาด
แต่ราคามาหวนพอตอนนี้บ่มีได้แม่นบ่
บ่มีแล้วบ่ายสองหมดแล้ว
ตอนแรงพวก มี
พรเพชรอย่างเดียว
มีตะแรง ก่อนเผ็ดไก่แท้ๆ อยู่ในนี่บ่คักแต่ไก่ตลาดนั่นแหละ ตลาดไกล
อืมในเมืองแล้วตลาดข้ามมาห้วนเฮาก็ใกล้ๆยามมื้อแลงยังมี มันบ่มีตลาดเช้าว่าง่ายๆซะแถวนี้ค่ะ
มีตลาดเช้า
งามแท้แม่นอนอีแม่
อืม
โอ้ยอ่อนเด้
เออต้องกินหวานสวยๆเถอะเด้นี่ นอนไปนี่นะ แจ่วกะปินะพี่น้องเนาะ ต้มหน่อไม้แจ่วกะปิ แซ่บ เอาคลิปนี้ก็แม่มอนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อหาหน่อไม้มาแกงเด้อพี่น้อง <laughs> บาย